สบายดี สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ ว่าสิเป็นพี่น้องภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศ สหวางใจชาแนลก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสหวางใจคือเก่าคือเดิมเนาะพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกับสว่างตอนนี้เนาะ ก็อยู่หมู่บ้านของสว่างเองพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าสว่างมาซื้อถุงมือเนาะ ไปเกี่ยวข้าวกับพ่อน้องแอนนาเนาะ เพิ่นบ่ฮู้ว่าเพิ่นไปหยังมาหยังเนาะ สบายดีน้องแอนนา บ่ได้ไปไฮ่ไปนาเกี่ยวข้าวบ่เดี๋ยวนี้
บ่ บ่ได้ไป
เป็นหยังคือบ่ไป
ข้าวมันบ่สุก ยังบ่สุก
ข้าวยังบ่สุก
โดย
แม่จะได้สัตว์เพื่อนอยู่บ่
แม่อยู่นา
ยังบ่มีอันสุกจักไฮ่นี่
สุกดำไฮ่ก็เกี่ยวเบิดแล้ว
รู้จักสอบอันที่เกี่ยวนะ
ยังบ่ได้ปั่น ถ้าปั่นบัดเดียว
อ๋อ ถ้าปั่นบัดเดียวเนาะ
โดย
ก็พอเห็นเพิ่นมาหลิ้นนำเด็กน้อยนักเรียนอยู่ น้องแอนนาเพิ่นมายังนี่วะ
มาหลิ้นซื่อ
มาหลิ้น
โดย
เด็กน้อยลูกหลานจ้ะบ่
แม่น มีแต่ลูกน้องกัน
จะมาเฝ้าเพิ่น
บ่ มัน เราก็เลิกโรงเรียนมาก็นั่งอยู่นำกัน
เออ ได้หยังกินกับข้าวกับน้ำมื้อนี้
ยังบ่ได้กิน
คือบ่กิน
บ่มีแนวกิน
บ่มีแนวกิน
โดย
เอ้า กระเพาะบ่ขึ้นบ่ บ่มีแนวกินแล้วบ่กิน หือ
แต่บ่กินกะ วานนี้ก็บ่ได้กินข้าว วานก็เบิดมื้อ บ่ได้กินข้าวเด้
วานนี้ก็บ่ได้กินข้าว
โดย แล้วก็ตอนแลงยังกิน
ตอนแลงยังกิน
โดย
ได้หยังกินตอนแลง
ก็อันนี้ดอกไม้
ดอกไม้ โดย ดอกไม้บ่คือหน่อไม้
หน่อไม้
เออ
หน่อไม้
แต่หน่อไม้ก็ว่าหน่อไม้ที่เอ่ยงงดอกไม้หัวเนาะ <laughs> โอ้ย ผู้สาวเพิ่นกินกับดอกไม้ว่าซั่น หน่อไม้เนาะ
โดย
เจ้าบ่ไปหา
โดย เพิ่นก็ไปหากับแม่ป้าเพิ่น
เจ้าไปนอนเฮือนป้าบ่ซุมื้อนี้
บ่ นอนเฮือนตัวเอง
เออ เอื้อยเจ้าได้ เจ้าบ่ได้มานอนบ่ปีนี้
บ่
เป็นจั่งใดมื้อนั้นคือส่งข้อความเสียงมาอีก เออ น้องแอนนามีเวียกหยังน้อวะ เสียงสิเบาๆ จ้ะ
แบบมันอยากไปไทย อุกใจในเฮือนนะ
อยากไปไส
อยากไปไทย ฝั่งไทยมัน
อยากไปฝั่งไทยเดี๋ยวอุกใจ
โดย แบบมันคิดหยังบ่ออกเลยนะตอนไห้
เออ
ตอนนั้นกะคือจะอวยละพรกะไห้
เออ โอ้ ที่เจ้าส่งความเสียงมาเบาๆ มื้อนั้นเว้าบ่ได้บ่
โอ้ย มันแบบ
อ้าว แม่นหยังอันนี้วะ
หายใจเลยนะ ว่าแบบหนึ่งนะ
เพิ่นฮ้ายใช่บ่ หรือว่าแนวใด
ก็บ่ได้ฮ้าย ก็อยากคิดอยากไปนะ คือเพิ่น มันก็อยากเป็นเฮือนของตัวเองหั้นนะ
อยากมีเฮือนเป็นของตัวเอง
โดย
อ้าว เฮ้ย <laughs> สั่งว่าแท้บัดนี้ อยากมีเฮือนเป็นของตัวเอง
อยู่กับเพิ่นแล้วก็เพิ่นเว้าดูถูก แล้วก็โทรคำแบบนั้นหั้นนะ บ่อยากเว้าออกมาเดี๋ยว
ไผเป็นคนเว้าล่ะ พ่อบ่คือแม่
แม่ก็เว้าคือกันน่ะ ก็บ่อยากเว้าคืนมาเดี๋ยวเพิ่นสิฮ้ายอีกหั้นนะ
หรือว่าขึ้นมาอย่าเพิ่นฮ้ายอีก
โดย
บัดนี้แหละคิดอยากไปไทย ไปหาเงินมาสร้างบ้านเนาะ
โดย
โอ้ยนะ เฮ็ดจั่งใด๋ได้สิได้เงินเฮ็ดบัตรพาสปอร์ตบัดนี้
ก็ยังบ่ฮู้
หารับจ้างเกี่ยวข้าว
บ่ บ่ได้ไป
ไปบ่ ไปเกี่ยวนาข่อย ฮะ
บ่ฮู้
เกี่ยวเป็นอยู่บ่ล่ะ สิจ้างดอก
เป็นอยู่
เออ
ก็เกี่ยวเป็น แต่ละมื้อเด้อก็ใกล้นาก็ไปเกี่ยวข้าวจ้างใกล้นาตัวเอง
เพิ่นจ้างวันเท่าใดนะ
วันละแสน
ถ้าเป็นพ่อได้ค่ะ
เป็นพ่อมันบ่ เพิ่นบ่ได้เป็นพ่อได้เป็นวัน
ไวอยู่บ่เกี่ยวข้าว
แต่ว่าอยู่
ฮะ อ๋อ ก็ถามเบิ่งนี่ว่าผู้สาวสาวน้อยเกี่ยวข้าวไวปั๊บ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 ไป
ไวๆ ไป
เออ ถ้าไปเกี่ยวเป็นพ่อในนี้เด้ จะเคยเกี่ยวอยู่บ่ เพิ่นในวันละเท่าไหร่ แบบเหมาหั้นนะ แบบว่าสามผ่อนพันบ่ แม่น้อยสามผ่อน 2,000 สิบ่ เจ้าก็เคยได้ไปรับจ้างอยู่บ่แบบนี้
ยังบ่เคย
เคยแต่เป็นวัน
โดย
เนาะ อยากไปอยู่บ่เกี่ยวข้าว
อยากไป
อยากไป
โดย
อยากไปแล้วมื้ออื่นจะไปเกี่ยวข้าวนาข่อยเด้อ
โดย ทำอยู่ได้ไปฟัง
นาใต้พุ้น นาทุ่งใต้ได้ บ่แม่นนาทุ่งเหนือเด้ ฮะ
ฟังเบิ่ง
ฟังเบิ่ง
โดย
ฟังแบบใด
ฮะ ฟังเบิ่งไปก่อน เพิ่นสิได้ไป
สิไปไสจังสิว่าบ่ไปเกี่ยวข้าว
ไปลงทะเบียนโทรศัพท์
อยู่ซิโนพุ้นบ่
อยู่ซิโน ก็อยู่บ้านเฮา
เพิ่นสิมาบ่แหละมื้ออื่น
บ่ อันลงนำผู้เขา อันที่สาวตาใกล้เฮือนตัวเองนี่ นำอันลูกเพิ่นเก่งหั้นเด้
โอ้ เพิ่นลงให้บ่
โดย
ฟังเบิ่งติ โดย คือว่าลิ้นได้อยู่โทรศัพท์เจ้ากิน
กินได้บ่ล่ะ มื้อเช้าก็แบบเน็ตก็บ่ขึ้น
เน็ตบ่ขึ้น มื้อใดสัญญาณบ่ดีมันก็บ่ขึ้นนะวะ
บ่ มันบ่ขึ้นก็เบิ่งหยังก็บ่ได้เลย
ของเอื้อยก็คือกัน บางมื้อมันก็เป็นแบบนั้นเด้ เอา น้องแอนนาเพิ่นก็ได้ ຖ້າໄປໄທ ເຮັດໄດ້ຊິໄດ້ໄປນ້ອງແອນນາບັດນີ້?
ກະຖ້າເງິນອອກພຸ້ນແຫຼະ.
ເງິນຊິອອກ?
ມັນກະຊິມີເພິ່ນມາຝາກເງິນໃຫ້ຢູ່.
ໃຜຊິຝາກມາໃຫ້ເຈົ້ານະ?
ນຳຜູ້ເຄີຍຄຸຍກັບເພິ່ນນັ້ນແຫຼະ.
ໂອ້ ຜູ້ເຄີຍຄຸຍກັບເພິ່ນນະ ເພິ່ນຊິຝາກເງິນມາໃຫ້.
ໂດຍ.
ເຈົ້າເຮັດບັດ?
ໂດຍ.
ໂອ້ ເພິ່ນເປັນຄົນໄທບໍ່ ຄືຄົນລາວ?
ຄົນໄທ.
ໜຸ່ມໄທໃຈເກີນຮ້ອຍອີ່ຫຼີເນາະນີ້.
ແບບບໍ່ແມ່ນວ່າຜູ້ຊາຍດອກ ຜູ້ຍິງ.
ຜູ້ຍິງ.
ໂດຍ ນັບຖືລູກເພິ່ນຝາກເງິນມາໃຫ້.
ໂອ້ ເພິ່ນແນ່ ເຈົ້າເອີ້ນເພິ່ນເປັນແມ່.
ໂດຍ.
ເພິ່ນສົງສານເຈົ້າບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດ?
ເພິ່ນກໍສົງສານຫັ້ນແຫຼະ.
ເພິ່ນວ່າບໍ່ວ່າຊິຝາກມື້ໃດ?
ເພິ່ນຍັງບໍ່ໄດ້ບອກ ເພິ່ນວ່າມັນກໍຈະສິ້ນເດືອນ.
ໃນໃຈນີ້ກໍຢາກໄປໄວແດ່ແມ່ນບໍ່ນ້ອງແອນນາ?
ໂດຍ.
ມີແລ້ວບໍ່ງານ?
ກະມີແລ້ວ.
ງານຫຍັງນີ້?
ງານບ້ານ.
ງານບ້ານ. ເປັນແມ່ບ້ານເນາະ ນ້ອງແອນນາ.
ໂດຍ.
ນ້ອງແອນນາກໍຕື່ນເດິກຢູ່ ລຸກເຊົ້າຢູ່ບໍ່ນ້ອງແອນນານີ້ເນາະ?
ລາງເທື່ອກໍຕື່ນເດິກ ແຕ່ວ່າບໍ່ມີງານເຮັດກະ ລາງເທື່ອກໍຕື່ນສວຍ.
ບໍ່ <laughs> ຖາມຫຍອກນ້ອງແອນນາ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຢ່າຖືສາສະຫວ່າງເດີເນາະ ຫຍອກເພິ່ນ. <laughs> ກໍດີໃຈນຳເດີຊັ້ນ.
ໂດຍ.
ໄດ້ໄປເປັນສາວໄທນະຈ້າ ນະຈາແລ້ວບັດນີ້.
ໂດຍ.
ບັດມານີ້ ຫ້ວຍ ຈັກວ່າຊິເວົ້າໄທຈ້ອຍໆ ກໍບໍ່ຈັກ ບັດກັບມາບ້ານນີ້.
ກໍບໍ່ຮູ້ແຫຼະ.
ແຕ່ວ່າເຫັນເອື້ອຍກໍພຸ້ນແຫຼະ ບັດເຜື່ອເຈົ້າກັບມາ ເອື້ອຍເປັນປ້າເປັນຍາຍພຸ້ນແຫຼະ ໄປລຸນໆເດີ ຈັ່ງໄດ້ເຮືອນງາມເດີ.
ໂດຍ.
ເພິ່ນເວົ້າໄທບໍ່ ແມ່ຮັກເຈົ້ານະ ເພິ່ນເວົ້າ ຄືເພິ່ນເວົ້າອີສານ?
ໂດຍ ເວົ້າໄທ.
ເຈົ້າເວົ້າໄທນຳເພິ່ນບໍ່?
ເວົ້າໄດ້ບາງຄຳ.
ເພິ່ນບໍ່ມີລູກບໍ່ເພິ່ນນະ?
ເພິ່ນກໍບໍ່ມີ.
ບໍ່ມີລູກ ບໍ່ມີລູກເນາະ.
ໂດຍ.
ເພິ່ນເຮັດງານບໍ່ ເພິ່ນກະ?
ເພິ່ນກະເຮັດ ເພິ່ນກະບໍ່ໄດ້ເຮັດ.
ບໍ່ໄດ້ເຮັດ.
ນອນຢູ່.
ບໍ່ໄດ້ເຮັດ ນອນຢູ່. ສະແດງວ່າເພິ່ນມີແລ້ວຊັ້ນເນາະ ເພິ່ນຈັ່ງບໍ່ໄດ້ເຮັດ ນອນຢູ່.
ໂອ້
ຍັງນ້ອງແອນນາ ຍິ້ມຄືຜູ້ບ່າວທະຫານບໍ່? <laughs> ໂທມາຫຼິ້ນນຳຢູ່ບໍ່ມື້ນີ້?
ບໍ່ ມີເພິ່ນກໍເຫັນເພິ່ນໂທເຂົ້າມາຢູ່ ບໍ່ມີເນັດ.
ບໍ່ມີເນັດ.
ໂດຍ. ມື້ວານນີ້ກໍຢືມຈາກໂທລະສັບ ອັນ ຈັກຊິມີເງິນໃຊ້ອັນນີ້ບໍ່.
ຢືມໂທລະສັບໃຜເນາະບາດນີ້?
ເອົາ ກໍຢືມນຳໃນໂທລະສັບນີ້ແຫຼະ.
ໂອ້ ຢືມໃນໂທລະສັບ ຄິດວ່າຢືມເງິນນຳອັນລູກຫຼານນະ.
ບໍ່ ຢືມມັນໄປ 20,000.
ຢືມໄປ 20,000.
ໂດຍ.
ອັນໃດໄປຫາໜໍ່ໄມ້ມາຂາຍບາດນີ້?
จักได้ แต่หน่อไม้ก็เบิดแล้ว
หน่อไม้ก็เบิดแล้ว
โดย
เฮ็ดจั่งใดซั่นบัดนี้ สิมีเงินแทนบ่
บ่ฮู้
บ่ฮู้ โอ้ยเนาะ น้องแอนนานี่ก็ได้ บ่ได้ไปหาน้องวาสนาบ่มื้อนี้
บ่ บ่ได้ไป น้องวาดเพิ่นก็เกี่ยวข้าว
จักเป็นหยังคือว่าเพิ่นเป็นหยัง อันเห็นในคลิปสาวจางว่าเพิ่นเกิดมาชาติบ่คือหมู่ว่าซั่น
ก็บ่ฮู้นำ
เอื้อยก็ยังบ่ได้ไปหาเพิ่น
ก็บ่ฮู้นำเพิ่นแหละ เพิ่นก็ผู้บ่าวฝากเงินมาให้
ว่าฝากเงินมาให้เลย
โดย เพิ่นฝากมาให้ 50,000 แล้วก็จ้างคนเกี่ยวข้าว
เถอะ ผู้บ่าวเพิ่นคือใจเกินร้อยแท้เนาะ ผู้บ่าวเพิ่นนี่เนาะ
จักแล้ว ฝากมาให้ว่าซื้อรถ น้องว่า
โอ้ ผู้บ่าวทางไหนเนาะ
จักทางฝั่งอื่น ทางฝั่งสาวไลเพิ่นนั่นแหละ
โอ้ FC สาวไลบ่
โดย
สุกสิเป็นหนุ่มไทยเนาะ
โดย
จัดหนักจัดเต็มเนาะ หนุ่มไทยเนาะ น้องแอนนาสิไปไสบัดนี้
ก็นั่งเล่นอยู่นี่แหละ
เอ้า นั่งเล่นจนค่ำพุ้นบ่
น้อยก็เมือเถอะ
ไปนึ่งข้าวนึ่งน้ำบ่จ้ะ
บ่
ไปนึ่งมาแต่นา
โดย
เนาะ น้องแอนนาเพิ่นก็มาเล่นนำน้องเนาะ น้องเพิ่น น้องบ้านใกล้เฮือนเคียงพุ้น น้องแอนนามาเล่นนำก็อายุน้อยกว่าน้องแอนนาเนาะ น้องแอนนาเนาะ
โดย
อายุเพิ่นเท่าไหร่ฮะ
ก็ยังบ่ฮู้นำเขา
เจ้าบัด 17 บ่
18
เจ้า 18 มาเล่นนำเด็กน้อย เจ้าเป็นหัวหน้าเด็กแนวบ่
บ่
หืม
บ่ แบบเขาก็มาแต่โรงเรียนเฮาน่ะ มาตั้งแต่เล่นตั้งแต่เช้าแล้ว
มาเล่นตั้งแต่เช้า
โดย
มาเล่นกับไผแต่งแต่เช้า มีคนอยู่บ่
บ่ นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่นี่แหละ
คือมาเล่นไกลแท้
ว่ามาซื้อข้าวเปียกนำแม่ตู้นี่เด้
มื้อนี้เพิ่นบ่ได้ขายนะ
โดย
โอ้ ว่าสิมาซื้อข้าวเปียก บัดนั่งเล่นก็ตั้งแต่เช้าจนสิค่ำ
โดย
ตอนนี้ก็ประมาณสิเข้า 2 โมงแล้วเนาะ น้องแอนนาเนาะ จะได้เอื้อยก็สิไปนาเกี่ยวข้าวได้นี่ เป็นจังได คือว่าเปิดใจบ่หัน ยังมีคนคุยแล้วบ่
ยังบ่มี
ยังบ่มีเลย
โดย
ตั๋วไปเด้
บ่ได้ตั๋ว
<laughs> ຕົວະເອື້ອຍບໍ່ຈັກ.
ບໍ່ໄດ້ຕົວະ.
ບໍ່ ຄືເຫັນນະ ຄືຫຼຽວມາເห็ນໂທລະສັບຍິ້ມນ້ອຍຍິ້ມໃຫຍ່ຢູ່ຊັ້ນດອກ. ເອື້ອຍດຽວເຫັນເຈົ້າຫຼິ້ນໂທລະສັບຍິ້ມນ້ອຍຍິ້ມໃຫຍ່ຢູ່.
ໂດຍ.
ຄິດວ່າມີຄວາມຮັກເລີຍນະ. ໂອ້ ຕອນນີ້ຍັງບໍ່ມີເນາະ.
ໂດຍ.
<laughs> ມີໃຜມາຫາຢູ່ບໍ່ທຸກມື້ນີ້?
ບໍ່ມີ.
ບໍ່ມີ.
ໂດຍ.
ນ້ອງແອນນາ ພອນປະສົງເນາະ. ຫາເງິນໃຫ້ນ້ອງແອນນາຊື້ຂະໜົມກ່ອນ. ຈະວ່າຊື້ຮ້ານຈີນບໍ່ໄດ້ຈັກກິນນີ້. ໃຫ້ໄປກ່ຽວເຂົ້າ ໃຫ້ໄປວ່າພັກເບິ່ງກ່ອນ ເພາະວ່າ ເນາະ ນ້ອງແອນນາ ເນາະ ສະຫວ່າງກໍຊິຂໍຈົບຄລິບພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ ກໍຂອບບຸນຂອບຄຸນທີ່ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ໄດ້ເຂົ້າມາຮັບຊົມຄລິບຂອງສະຫວ່າງກັບນ້ອງແອນນາແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບ ແລ້ວກໍບໍ່ຂ້າມໂຄສະນານຳ. ຂໍໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຢູ່ດີມີແຮງເດີເນາະ. ນ້ອງແອນນາ ເອົາເງິນໄປຊື້ບັດເຕີມເງິນເລີຍ ເຮັດແນວໃດຜູ້ບ່າວໂທມາບັດຊິຮັບບໍ່ໄດ້ ມີເນັດ. <laughs> ສະຫວ່າງກໍໃຫ້ບໍ່ຫຼາຍເນາະ ໃຫ້ຊ່ຳສະຫວ່າງມີ. ກໍສະຫວ່າງກໍຊິຂໍຈົບຄລິບພຽງເທົ່ານີ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ຄືເກົ່າຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ ສະຫວ່າງກັບນ້ອງແອນນາກໍຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເດີ. ຫາໄວຄືຫຍັງນີ້. <laughs>